อนสมุนไพร ที่ใครๆเรียกว่าสบู่ จุดเด่นคืออะไรอย่างที่ครูบอกคุณครูเล่าไปแล้วนะคะว่าตัวนี้ครูใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะอ่ะใครรู้ว่าเด่นสุดของอันนี้สีเขียวๆคืออะไร สะเดา แล้วคุณรู้ไหมว่าสะเดาอ่ะ มี ฤทธิ์อะไร ทำไมต้องใส่สะเดา ใส่ทำไม ทำไมไม่ใส่ขี้เหล็ก ทำไมไม่ใส่ จริงไหมคะ คุณต้องไปดูค่ะ สิ่งที่ครูใส่นะคะ 1ครูใส่สมุนไพรหนักเข้าไปสมุนไพรที่แมลงไม่ชอบ นี่คือจุดขายค่ะ 2ฟองที่มี จะเป็นวิปครีมนิ่มนวลเนียน ทาผิวได้ ทาจักแร้ทาอะไรอยากทาอะไรก็ทาไปล้างออกไหมแล้วแต่ไม่ต้องล้างก็ได้ลองดูค่ะไม่ต้องเชื่อ นี่คือความต่างของเขา จดเป็นสบู่แต่กลับมาทาผิวกับอะไรได้เพราะอะไรยังไงก็ลองดูนะคะแล้วก็มาวัดผิวเราดูว่าผิวเราดีขึ้นไหมอะไรขึ้นไหมเพราะเราพูดเยอะไม่ได้นะคะ